มาเด้อจ้า ขนมจีนน้ำยาป่า ตีนไก่ ลูกชิ้นแน่นๆนะคะ บ้านยายบุ๋มด้วยนี่
ตอนไปเอามันก็เขียวอยู่
มาจากพากันกินข้าวร้านไทยเสร็จพี่น้องแล้วก็แวะบ้านเรา
ตอนเอามือแรก ไม่กระดิ่ง
มีพี่บุ๋ม
เอามามือแรกมันก็เขียวอยู่
พี่แอนนะจ๊ะ พุ่น
เอาไปได้มาวันไอ้วันพุธ
เป็นตาแซ่บ โอ้โหตีนไก่เน้นๆนะครับ โอ้ my god เข้มข้นมาก
ไปได้มาวันพุธ
ซับมะม่วงไว้พี่น้อง ชื่อใบย่ำเนาะจ๊ะนี่ย่ำมะม่วง วันเสาร์หรรษานะจ๊ะ มาดูผักนะพี่น้อง ผักกันจองอ่ะ
แม่นขันกิน
จะงง
น่ะ
กระเจี๊ยดน้ำกระเจี๊ยดน้ำพี่น้อง
เกษตรน้ำงามงาม เบิ่งบางอันไอ้ดอกกระเจียวอ่ะ
ดอกกระเจียวสวยมากดูสิ
ถูกด้วยอ่ะ
ดอกกระเจียวก็งามเท่าใดนี่
สาม
3 ยูโร
อีกร้านหนึ่งขายห้านะ
โอ้โห แล้วก็ชะอมนะคะ ชะอมพี่น้อง
หนูไปซื้อหนูได้
ผัก
ตัด
ชีลาวผักกาดกระถินเม็ดกระถินถั่วงอกนะจ๊ะ
ไป
ถั่วฝักยาวกันจองแบบบ่ลวกแล้วก็แบบลวกก็มี มะละนะจ๊ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้า มาเด้อจ้านมจีนนะคะ
อย่าถ่าย
<laughs> นะนมจีน นมจีนตอนดึกๆเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวผัวมาสั่งมันเป็น
นมจีนตอนดึกๆนะคะ กลางเว้นทายพี่น้องเลยเบิ่งแต่ว่าบ่ได้ทายตอนกินนะจ๊ะ อันนี้หมูจับกินไปแล้วครึ่งหม้อ โอ้โห อื้อ
เอาหากุญแจบ้านผัวสิมารับหากุญแจบ้าน
ผู้ใดพี่แอน
จะได้บ่เห็นส่งหาบ่แม่น
ไม่รู้ว่าแกเลิกงานแล้วยัง
ไอ้เจี๊ยบไปส่งผ่านไหม
ผ่านได้ถ้าฉันบอกเธอจะกลัวอะไร
บ่แม่นบ่
ฉันให้ไปส่งได้
มีใหญ่สอง
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องอย่าไปหาฟังสองคนนั้น
ยาก
มาละนะคะมาละใส่ลงไป
เลือกเอาเดี๋ยวของใดอ่ะ
มาละมาเด้อพี่น้องดึกๆนะจ๊ะ แซ่บๆ
อยู่พากันห่อขนมจีนไปได้ต้ม
บ่พี่สิบ่
มาเด้อจ้าขนมจีนนะพี่น้อง เมาแล้วก็กินขนมจีน <laughs> เมนูเส้น
เมาแล้วก็กินขนมจีน
เมนูเส้น
เมาแล้วก็กินยาพารา
เมาแล้วก็กินขนมเส้น
เป็นปวด
ลูกกับสามีเอาเด้อจ้า
เป็นปวดหัวนะ
เฮ้ยมีผักอะไรบ้างเนี่ย
ว่าแต่ว่ามันเป็นปวดหัวตั้งแต่มื้อเช้าแล้ว
ถั่วงอก ถั่วงอกแล้วพี่น้องถั่วงอก
ผักชีลาวค่ะ
ไม่เอา
ผักขายอยู่นั่น
พี่แอนเอาผักขาไหม
อืมไปเอามาแล้วค่ะ
พักครับอยู่ไหน
ผักค่ะ ผักค่ะ ผัก
แม่แม่แม่
ไม่เขาเรียกว่าผักอะไรวะผักมารยาทดีค่ะ
เออ
ผักค่ะ
ขา
เอ้ยอย่าถือสาคนเมาเหรอพี่น้อง ขอกันสิล่ะ
สิถือสาถือสาไปหมด
อันนี้ ผักค่ะ
ไปได้แคบหมูมาจากร้าน
นั่นเลย
ไอ้ ช่างดี แซ่บค่ะ
แยนเผ็ดบดใส่พริกวันนั้น
เคส
เออ แอนแล้วไปใส่พริกตืมอีกก็แบบนี้
กลางเว้นเราใส่พริกกันเลย
โอ้
เคส ข้อยสิตายญ้อนนมเส้น
รู้ รู้แล้วนะคะนี่พริกเอาไปอะเผ็ดเด้อ
เผ็ดแล้ว เผ็ดใส่กี่ช้อนอ่ะตอนแรกอ่ะ
สอง
เออ
ดมยาดมค่ะ
คุณอย่าเล่นกับพริกนะ คุณรู้หรือเปล่า
เล่นจนหลังคดหลังแข็งตาตุ่มดานกูได้อยู่นี่
คุณอย่าดื้อนะ แต่สองอยู่นิด
ได้อยู่กว่าอาจนตาตุ่มกูดานหมดเลย
นั่งกันลังเกียจลังโง่
ๆคุ้มกับ
เฮ้ยแต่วันนี้
เออ
มันคุ้มกับฮิโรดอยไหม
มันเงียบจริงนะ โบมันนี่คือเงียบตัวข้างนอกมัน
เขาไปเมื่อกี้กันเบิดละมั้ง
เงียบ
อืม
เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้เขาพากันไปเมื่อกี้คันว่าที่จอดรถโล่งอ่ะเขาไปเมื่อกี้กันเบิด
ไปบุ้มไม่อยากวะ
หึ
ดอกกระเจียว
อืมพากินก็พากันแบ่งผักไปน้ำเด้อ
โม่บ่กินบ่
เพราะว่ากินอยู่เพราะว่าบ่อยาก
อยากกินตำป่นปลาทูอ่ะ
บ่อยาก แล้วว่าพริกเขียวบ่มีปลาทูออกมาไว้แล้วนี่สิ
ฮะ
เอาพริกแห้งนี่แหละป่นพี่
ป่นปลาทูนี่แหม
อืม
ดูเห็ดผึ้งนอร์เวย์
นะ อือหือ
ของนอร์เวย์
อืม
สู้ฟินแลนด์บ่ได้ฟินแลนด์งามงาม
อืม
นะ
สวีเดนออกกนหมู่อะเนาะต้อง
คันได้เห็ดผึ้งขาลายมาเอาบ่สิได้เก็บมาเพราะว่ามันบ่ต้น
อืมไม่เอา เยอะแยะเลย
เออ
เอาอย่างกินแกงบ่
เออเห็ดผึ้งขาลาย ใช่ไหมเป็นแบบนี้ไหมเห็ดผึ้งขาลาย
ต้องเคยกินแกงเส้นน้ำหมักเนี่ย
หัว เออ
บ่
บ่
อู้แซ่บ
เคยเห็นแต่บ่เคยกิน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยหัวส้มๆอ่ะราคามันสิ
อือหือ
พี่เคยกินแล้ว
ลายอ่ะ อืม
พี่การันตีเลยอร่อย
มันหลายอ่ะแถวโน้นเห็ดผึ้งขาลายหลายอยู่
อืม
พี่ไม่ตาย
อืม
อืมอร่อยมาก
อย่างมันก็ยังเผ็ดว่ะ
แต่ว่าคันได้บักหมักไหม้พวกบักแดงลองทักถาม
พี่แอนกินจานเดิมเปล่า
ลองทักถามพี่ที่ขายไอ้กระดูกอยู่คันว่าได้หมากแดงหมากหยังมาลองทักถามแล้วเพิ่น
ไปกินเป็น
ขยันนะ ผัวเราน่าสิเกษียณแล้วเราก็สิมีเวลาพาเมียไปนี่ไปจั่งซี้นะหาของหาหยังซี้นะ
อืม
จะมีเพื่อนไปรอที่ป่าแล้ว
อืม
นะพี่นะ กระเฉดน้ำพี่น้อง
คนเฮาเนาะ ทำไมพัวที่แบบเข้าใจกันไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันอ่ะ
อืม
อายุห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่มันก็
มัน
อันนี้ 55 ปี
อยู่ด้วยกันได้อ่ะ
พี่ไงเธอแล้ว
รุ่น รุ่นหน้าเนาะ53พี่36
อืม เราเจอกันตอนนั้นเท่าไหร่
ตอนนั้นพี่20เท่าไหร่วะ28บ่ประมาณแล้ว 40 45 46ยังไสแหละตอน45
พี่บุ๊กอ่ะ อืม
46ประมาณนี้แหละ
ขอไปไทยปีนี้ ขอว่าจะไปภูเก็ตแค่อาทิตย์เดียว อาทิตย์เดียวพอแต่ไม่ไปพีพีนะ ลูกยังน้อยพูด
ใช่
นั่งเรือนั่งอย่างมันยาก
เพราะยังไม่เต็มขวบเลย
แมนยาก หรือว่าสิไปเที่ยวผาใหญ่อะเที่ยวพวกผาใหญ่พวกอะไรเงี้ยเอา
อย่างน้ำอากาศร้อนโพดบ้านเรา
อืม
อืมบ้านเราอากาศมันร้อน คันไปหน้าหนาวอะเจี๊ยบพอดีแหละไอ้เจี๊ยบไปอะเออไอ้เจี๊ยบไป
ก็นี่เด้
อย่างร้อน
ฟูจิ
พอดี
หน้าหนาวบ้านเขาอะบ้านเราอะ
อืมอากาศพอดี
ร้อนบ้านเรานี่
อืม
ไอ้โซ่ไปมันล่าสุดที่ไปรอบสุดเนี่ยเราบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลยมันร้อนกลางวันเรากินเบียร์แล้วก็อิ่มแล้ว
แม่น
อืม เหลือโตนผัวก็เหลือโตนดิ แต่เราก็เฮ็ดสปาเกตตีไปบิ๊กซีแล้วก็
เธอคิดดูประเทศไทยมันไม่เคยถึง40อ่ะ
เออไปบิ๊กซีแล้วก็ซื้อพวกสปาเกตตีพวกหยังมาเฮ็ดกระทะบักใหญ่เลยเด็กน้อยกินนำลูกหลานอืม
มันถึงสี่สิบได้ยังไง อืม
มันมากินผู้ละจานสองจาน
โอ้มันกว่ากับเพชรคือกันว่ะ เออ
เผ็ด
เดี๋ยวเด้อ
เผ็ดล้น
พากัน บ่แม่นพากันกินเบียร์หลายแล้วลิ้นมันอันนี้สิไป
อืม เผ็ด ตอนแรกมันไม่เผ็ดนะ
แคบหมู200 กรัม6 ยู โอ้แต่นี่มันบ่ได้ส่งตามบ้านมันส่งไอ้ไปรษณีย์
เฮ็ดเองไปเฮ็ดอยู่บ้านพี่
มันส่งไปรษณีย์
เปิดประตูออกได้
อืม อยู่บ่โดนหรอก
ไม่ถ้าเหมือนเราจะทำแค่หมูอะไปทำบ้านพี่มัน ง่ายเนาะ
อืม แล้วจะหาหนังหมูมาจากไหน
เยอะแยะ
หนังหมูมีหนังหมู กระดูกหมูตับหมูตับไก่สดๆน่ะเขาลงอ่ะ
โอ้เผ็ด
โกซิตี้มาร์เก็ต
เผ็ดเนาะ พี่ล้นไหม
เผ็ดอีหลี
ของ
อืมเผ็ดอีหลี
ของโตน
คือเผ็ดปะ ตอนกลางเว้นเรากินก็เผ็ด
มันเป็นน้ำกินอันนี้ กินเบีย
อ๋อ
ร์กินเหล้ามันเลยอันนี้
ตายละ กินเบียร์แล้วลิ้นบางน่ะ
อืม มันแม่งเขาสิว่าบอกกินเหล้าหลายลิ้นบางเห็นบ่
อืม
กินอีหยังน้อยนึงก็นี่เห็นบ่มันกัดไงกัดลิ้นเห็นว่าผู้เฒ่าเคี้ยวหมากได้หลายปูนกัด
ไปแล้วจ้า
กินเผ็ดก็บ่ได้ไง